ประมาณเท่านี้นะครับมี อ่าก็ยังมีพอแบ่งปันให้เช่าบูชากันอยู่นะครับ ต่อไปเป็น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับมีวัตถุมงคลอยู่ในหลังนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ยังไม่ได้ แกะชมเลยนะครับผม เดี๋ยวเอาเหรียญกฐินเนื้อเบญจะมาแบ่งปันพี่ๆก่อนแล้วกัน กฐิน เนื้อเบญจโลหะนะครับราคาจองเนี่ยแพงกว่าเนื้อนวะ นะครับนี่ กฐินเนื้อเบญจะนะครับเป็นกฐินหกหก นะครับนี่เนื้อเบญจโลหะ นะครับจะบอกเนื้อเลยนะครับนี่ลักษณะการต่อโค้ดเนี่ยถ้าเป็นเนื้อเนื้อนวโลหะจะตอกตรงกลางสังคติหลวงปู่ถ้าเป็นเนื้อเบญจโลหะจะตอกด้านข้าง นะครับเลขสองสามหกแปดนี่ สวยๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้ นะครับนี่เป็นรูปหลวงปู่นั่งเต็มองค์ นั่งบนอาสนะดูเรียบๆง่ายๆนะครับดูสมถะนะครับหลวงปู่เต็มองค์เนี่ยบ่งบอกถึงบารมีถึงตบะเดชะนะครับนี่ หลายๆคนเนี่ยก็ชอบวัตถุมงคลที่มีครูบาอาจารย์เนี่ย นะครับเห็นครูบาอาจารย์ในเต็มองค์นะครับนี่มีโค้ดพระธาตุเหมือนหินคมๆชัดเจนแบบนี้ พิธีมงคลจักรวาลนะครับ ผิวเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ วันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเพียงแค่พันหกร้อยเท่านั้นนะครับเอา หนึ่งพันหกร้อย เนื้อเบญจโลหะนะครับแพงกว่าเนื้อนวะนะครับสร้างน้อยกว่าเนื้อนวะนะครับ นี่เอาเพียงแค่พันหกเท่านั้นนะครับเอาราคาสูสีกันเลยนะครับกับเนื้ออัปปะก้าลงยา อ่าต่อไปเป็นของพระอาจารย์ต้อมประภัสโลกันบ้างนะครับหลวงปู่มหาตุ่มเนี่ยเดี๋ยวเอาปิดท้ายแล้วกันนะครับให้พี่ชมเพราะว่ามีอยู่หลายรายการเลยนะครับเอาของ พระอาจารย์ต้อมประภัสโลนะครับ อของหลวงปู่ยังเหลืออีกนะครับผมมาชมสมเด็จพรหมบันดาล เนื้อผงใบลานกันบ้าง นะครับสมเด็จพรหมบันดาลเนื้อผงใบลาน มานะครับ นี่สมเด็จที่หลวงปู่เสกอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งไตรมาสก็คือสามเดือนนะครับเป็นพระราคาไม่แพงนะครับเป็นพระหลักๆเนี่ย นะครับหลวงปู่ปลุกเสกแล้วก็แล้วก็ลงกุนะครับที่กุฏิของหลวงปู่ นะครับนี่เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ อ่า แต่ก่อนเนี่ยวัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยยังมีบางรุ่นที่ อ่าเรียกได้ว่า นะครับ โรยแบบเกษาเนี่ยแน่นๆเยอะๆแบบนี้ นะครับนี่ดูเกษา มีเป็นสิบเส้นเลย นะครับแล้วก็เป็นเกษาหลวงปู่เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระหลักของหลวงปู่เลย นะครับนี่ออกที่ธรรมอุทยานนะครับเป็นพระหลักๆเลยดูเกษาแน่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่มีเกษาของครูบาอาจารย์ท่านอื่นผสมเลยนะครับ เรียกได้ว่าโรยเฉพาะเกษาของหลวงปู่ด้านหลังก็จะมีตา นะครับตาปั๊มแบบนี้มีโค้ดมี run number ทุกองค์นะครับนี่เลขสองหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งสามแปดหก นะครับเป็นเนื้อผงใบลานเป็นเนื้อที่หายากมากนะครับเพราะว่าสมเด็จพรหมบันดาลเนี่ย นะครับจะเป็นการรุ้นเนื้อนะครับก็คือสร้าง อ่าแล้วก็บรรจุใส่กล่องไว้ เอาไปลงกุก่อนนะครับก็จะมี เนื้อสีขาวที่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อสีขาวที่เป็นเนื้อหลักแล้วก็สร้างเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีเนื้อผงใบลานนี่แหละสร้างน้อย นะครับผมนี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆบูชากันนะครับนี่ อ่าหลวงปู่ปลูกเสกหนึ่งไตรมาสเลยนะครับประสบการณ์เนี่ยมีให้เห็นบ่อยมากนะครับผมนี่ มีมาแบ่งปันสององค์เอาองค์ละหนึ่งพันถ้วนนะครับเนื้อผงใบลาน สมเด็จพรหมบันดาลนะครับหลวงปู่ตั้งชื่อให้เลยนะครับรุ่นนี้สมเด็จพรหมบันดาลนะครับ รายการถัดไปมาชมของพระอาจารย์ต้อมประภัสโรกันบ้าง นะครับมาชมที่เหรียญมนพการสองแผ่นดิน นะครับอันลือลั่นนั่นเอง นะครับปลูกเสกพิธีสุดยิ่งใหญ่แล้วก็พิธีดีมากนะครับเรียกได้ว่าไม่มีการจัดสร้างแบบนี้อีกแล้วนะครับถ้ามี เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีนะครับหลังจากนี้เนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะมีนะครับแต่ถ้ามีเนี่ยก็จะถือว่าเป็นรุ่นสองไปนะครับวันนี้เนี่ยหมายถึงว่าศักดิ์ศรีรุ่นแรกเลยนะครับที่ปลุกเสกเนี่ยสองแผ่นดิน นะครับนี่เขาเรียกว่าเหรียญมนพการสองแผ่นดิน นะครับปลุกเสกทั้งวาระทั้งพิธีเนี่ยตามคติความเชื่อ นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับรามายณะนะครับต้นกำเนิดนะครับเมืองอโยธยาที่ ดินแดนพรตะที่อินเดียนั่นเองนะครับอ่าผู้พีมวลสารผู้ประกอบพิธีตามศาสนาฮินดูเนี่ยก็คือ เรียกได้ว่าเป็นมหาฤาษีที่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับศาสตร์ ด้านนี้เนี่ยโดยเฉพาะเลย นะครับแล้วก็ยังนำมาเสกที่ วัดท่าสะแบงนะครับโดยสมเด็จพระราชวชิราคม นะครับ พระราชวชิราวิทยาคมนะครับผมพระอาจารย์ต้อมประภัสโรนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งวิชาที่จัดสร้างเนี่ยยากมากแล้วก็หายากนะครับประสบการณ์เนี่ยสูงนะครับนี่ พระอาจารย์ท่านสร้างเนี่ยถ้าพูดถึงการสร้างวัตถุมงคลของพระอาจารย์เนี่ยท่านพิถีพิถันตามตำรับตำรา นะครับนี่ อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อนวะลงยาแดงนะครับนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนบูชากันเอาราคา เอา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วนแล้วกันนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วนเหลือเหรียญสุดท้ายเท่านั้นนะครับจริงๆผมมีอยู่ สองสาม เหรียญมีพี่แบ่งไปแล้ว นะครับอันนี้นี่เอาราคาเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับส่วนเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับมีพี่หลายคนเลยสอบถามเข้ามาแต่ก่อนยังไม่มีนะครับวันนี้มีมาแบ่งปันสี่เหรียญด้วยกันนะครับเนื้อทองแดงนี่เป็นทองแดงผิวรุ้ง นะครับเป็นทองแดงผิวรุ้งสวยๆเลย นะครับทองแดงผิวรุ้งจริงๆเนี่ยเนื้อทองแดงมีอยู่สองรายการนะครับก็คือผิวรุ้งแล้วก็ ลมดำนะครับว่ากันว่าลมดำเนี่ยสร้างน้อยนะครับ นะครับเป็นทองแดงผิวรุ้งสองโค้ด อ่าสองโค้ดนะครับมีมาสี่เหรียญด้วยกัน สวยๆงดงามมากนะครับนี่ ผิวรุ้งนี่มีมนต์เสน่ห์นะครับสวยงามมากนะครับนำไปเลี่ยมเนี่ย นะครับดูเข้มขลังดูมีมิติ นะครับ งดงามนะครับ นี่ เลข run number มีเลขสามสามเจ็ดห้านะครับ สี่สี่หกห้านะครับเดี๋ยวดูเลข run number เผื่อพี่ๆชอบเลขสวยๆหรือมีเลขมงคลของพี่ๆแล้วกัน เลขสามห้าศูนย์สี่ นะครับ ห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับนี่ อ่ามนพการนะครับสวยๆเลยมีอยู่สี่เหรียญด้วยกันนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามด้วยเอาเหรียญละเก้าร้อย นี่เหรียญละเก้าร้อยถ้วนนะครับผม เหรียญละเก้าร้อยถ้วนเพียงเท่านั้นนะครับ มนพการสถานกับ ใครคิดร้ายเนี่ยย่อยยับแพ้ภัยตนเองนะครับอันนี้นี่คือ ตำรา นะครับวิชามนพการ นะครับใครจะไปคิดร้ายคิดไม่ดี นะครับอิจฉาอิจฉาริษยาคนที่มีเหรียญมนพการหรือว่าวิชามนพการเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับผมนี่ มานำมาให้ชมนะครับ อ่า เหรียญละ นี่มีสี่เหรียญนะครับเอาเหรียญละเก้าร้อยถ้วนแล้วกันนะครับผม เหรียญมนพการของพระอาจารย์นะครับส่วนเหรียญ องค์ครูของพระอาจารย์นะครับองค์ครู หนุมานองค์ครูแช่น้ำมนต์ นะครับเหลืออยู่สองเหรียญด้วยกันนะครับที่เป็นเนื้อแช่น้ำมนต์ หนุมานองค์ครูแช่น้ำมนต์ นี่เหลืออยู่สองเหรียญนะครับวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆบูชากันนะครับนี่จะต้องต่อโค้ดแช่น้ำมนต์แบบนี้แล้วก็มีโค้ดมี run number ทุกเหรียญนะครับนี่ เอาราคาเอาเหรียญละหกร้อยถ้วนเพียงเท่านั้นนะครับหกร้อยถ้วนรวมส่งนะครับนี่ สำหรับเหรียญมนต์พการของพระอาจารย์นะครับ อ่าต่อไปมาชมเหรียญของ หลวงปู่พระมหาตุ่มเตมิโยนะครับผู้วิเศษแห่งวัดศรีวิชัยนะครับครูบาอาจารย์ผู้ทรงแก่ เรียนนะครับภูมิธรรมภูมิความรู้ของท่านเนี่ยสูงมากนะครับอักขระพระคาถาต่างๆเนี่ยท่านสามารถผูก อักขระพระคาถา ขึ้นมาใหม่ด้วยตัวท่านเองได้เลยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยนะครับศึกษาบาลีเนี่ยถึงเปรียญธรรมทั้งหกประโยคนะครับเท่ากันกับหลวงปู่มหาศิลาเลย นะครับ วันนี้มาชมตะกรุดโทนของท่านก่อนนะครับ นี่เป็นตะกรุดโทนนะครับตะกรุดชุดนี้เนี่ยเป็นยุคต้นๆที่หลวงปู่ท่านสร้างไว้นะครับไว้แจกญาติโยมนะครับในพิธีฉลองอุโบสถในปีสองห้าหกศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง นะครับ นี่ก็จะมีเป็นตะกรุด จานมือด้วยองค์หลวงปู่เองทุกดอกนะครับหลวงปู่เนี่ยตะกรุดของท่านเนี่ยไม่มีตะกรุดปั๊มนะครับแม้กระทั่งเดียวนี้ก็เหมือนกัน ทุก อย่างเนี่ยต้องผ่านมือของหลวงปู่ท่านต้องจานเองนะครับไม่ว่าจะเป็นใบลานยิ่งใบลานเนี่ยนะครับเป็นวัตถุมงคลที่ราคายังไม่แรงถ้าพี่ๆเพื่อนเห็นเนี่ยเป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางที่ ควรค่ามีควรมีติดตัวแล้วกันนะครับผมราคาเนี่ยยังไม่แพงนะครับราคาเนี่ยอยู่เพียงแค่หลักร้อยนะครับไม่เกินห้าร้อยนะครับเป็นใบลานที่ท่านจานมือนะครับทุกทุกใบ นะครับนี่มาชมเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดโทน นะครับก็จะเป็นตะกรุดถักเชือกเทียนแบบนี้เห็นไหมครับตาวัดตาประทับวัดตาประทับวัดเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ยวัดศรีวิชัยหนองอีหมัน นะครับนี่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ครูบาอาจารย์เพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นนะครับที่กล้าผูก แขนเนี่ยกล้าผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยให้องค์หลวงปู่มหาศิลา นะครับนี่แม้กระทั่งญาติโยมที่เป็นฝรั่งเนี่ยนะครับมาไหว้หลวงปู่เนี่ยท่านก็คุยภาษาฝรั่งได้นะครับผม ถือว่าความรู้ของท่านเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยท่านก็เรียนวิชามาจาก โยมพ่อของท่านนะครับตั้งแต่สมัยที่ท่านยังไม่บวชนะครับเพราะว่าพ่อของหลวงปู่เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น ฆราวาสนะครับผู้มีอาคมในแก่กล้าแล้วก็มีวิชาทางด้านหมอยา นะครับนี่ ก็เรียนทั้ง เรียกได้ว่าพุทธาคมในเบื้องต้นแล้วก็เรียนศาสตร์ความรู้นะครับเกี่ยวกับหมอยานี่หมอยาพื้นบ้านหมอยาแผนไทยแผนโบราณนั่นเอง นะครับนี่เป็นตะกรุดโทนความยาวเนี่ยห้านิ้ว นะครับทุกดอกเนี่ยจานมือทุกดอกเลยนะครับรับประกันแท้ให้นะครับรับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย มีมาแบ่งปันสี่ดอกนะครับเนี่ย ทุกดอกในจานมือของหลวงจานมือโดยหลวงปู่นะครับมีหนึ่งดอกเนี่ยนะครับมีปิดทองแบบนี้เลย นะครับเป็นตะกรุดถักเชือกเทียน เชือกเทียนแบบนี้ นะครับนี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนบูชากันเอาดอกละห้าร้อยเพียงเท่านั้นนะครับตะกรุดยุคต้นจานมือของหลวงปู่ นี่นะครับ เอาเพียงแค่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับผม ดอกละห้าร้อยนะครับพี่ๆรับประกันแท้ให้ นะครับนี่ อ่า สำหรับตะกรุดโทนของหลวงปู่พระมหาตุ่มนะครับแล้วก็จะมีตะกรุดดอกสั้นด้วยนะครับ อ่า ดอกสั้นนี่มาในซองแบบนี้ นะครับดอกสั้นมีทั้งสิ้นเนี่ยห้าดอกนะครับผมนี่ผมปิดมาห้าดอกนะครับ ขอแบ่งมากับพี่ๆนะครับ ห้าดอก นี่ก็จะมีสี ต่างๆแบบนี้นะครับนี่ไว้แจกลูกหลานแจกเด็กๆนะครับในนี่ก็จะมีตาประทับวัดเดิมๆเช่นกันนะครับนี่ เป็นยุคในช่วงปีหกสิบปีหกสิบเอ็ดนะครับที่หลวงปู่เนี่ยท่านจาร อ่าแล้วก็สร้างไว้แจกนะครับในพิธีฉลองโบสถ์พร้อมกับเหรียญรุ่นแรกนั่นเองนะครับนี่มาในเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้เลย นะครับนี่ อ่าเลี่ยมจากวัดเลยนะครับนี่ อ่าวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆบูชากัน นะครับเอาดอกละสามร้อยนี่นะครับดอกยาวห้าร้อยดอกสั้นพร้อมเลี่ยมเนี่ยดอกละสามร้อยเท่านั้น นะครับเป็นตะกรุดถักเชือกเทียมนะครับนี่มี เชือกสีน้ำเงินสีเขียวสีแดงแบบนี้นะครับจะหลากสีแบบนี้เลยนะครับนี่ จะมีหลายสีนะครับนี่ มีเขียวมีแดงมีน้ำเงินแบบนี้นะครับเอาเพียงแค่ดอกละสามร้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับผม ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผม หลวงปู่เนี่ยท่านสมถะเรียบง่ายนะครับถ้ามีเวลาเนี่ยควรไปไหว้สักการะท่านนะครับ ท่านไม่รับปัจจัยนะครับแล้วก็วัตถุมงคลที่อยู่ตู้ในบริเวณวัดเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะครับผมเป็นวัตถุมงคลแท้ๆนะครับของหลวงปู่เนี่ยยังไม่มีเก๊นะครับตอนนี้เพราะว่า เอาง่ายเลยก็คือหลวงปู่เนี่ยนะครับลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยท่านยังไม่ค่อยเยอะ นะครับ ท่านยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย วัตถุมงคลเนี่ยก็เลยยังไม่มี การทำเก๊ทำเสริมสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นยุคต้นของหลวงปู่เลยเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยท่านไม่ค่อยสร้างวัตถุมงคลนะครับเพิ่งจะมามีสร้างช่วงหลังๆนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยที่ท่านสร้างไว้แจกญาติโยมเนี่ยก็จะมี มีตะกรุดนะครับหลักๆแล้วก็ใบลาน มีประหลัดขิกบ้างเล็กน้อยมีดหมอเนี่ยก็เป็นมีดหมอที่ลูกหลานนะครับนำไป ให้หลวงปู่ท่านเสกนะครับมีดหมอเนี่ยยิ่งมีดหมอเนี่ยสร้างน้อยมาก นะครับแล้วถ้าใครจะสอบเลื่อนเป็นข้าราชการสอบไล่สอบแข่งขันลง เล่นการเมืองอะไรต่างๆนะครับไปไหว้หลวงปู่นะครับท่านจะให้กระเทียมมานะครับกระเทียมเสกลงยันของท่าน นะครับ เรียกได้ว่า หลายคนนะครับสมหวังสมปรารถนาสอบได้ตำแหน่งได้รับข้าราชการมาเยอะนักต่อนักแล้วนะครับผม ไปให้หลวงปู่ท่านผูกข้อไม้ข้อมือให้ไปรับกระเทียมเสกจากท่าน นะครับรายการสุดท้ายของเครื่องรางวันนี้นะครับมีของดีมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆนะครับเป็นมีดหมอ นะครับ มีดหมอใบเนี่ยน่าจะ ประมาณสี่นิ้วด้าม ใบเนี่ยน่าจะห้านิ้วด้ามเนี่ยสี่นิ้วรวมทั้งสิ้นเนี่ยเก้านิ้วด้วยกัน นะครับ มี นี่นะครับมีรัดปอกนะครับสาม นี่มีรัดปอกสามอันแบบนี้ นะครับสวยๆเลยนะครับเป็นมีดหมอมีตอกรันนัมเบอร์ทุกใบนะครับอันนี้นี่เป็นเล่มที่หก นะครับนี่มีดหมอสยบภัยดี นะครับนำเลิกนี่ อายุ แปดสิบแปดนะครับ วัดศรีวิชัยนะครับ นี่อายุของอายุแปดสิบแปดของหลวงปู่นะครับนี่ นำเลิกนะครับหมายเลขหกเขาเรียกว่ามีดหมอสยบภัยดี นะครับนี่มีดหมอสยบภัยดี อ่า นี่นะครับหลวงปู่มหาตุ่มเตมิโยนะครับนี่ปีหกเจ็ดนะครับปีที่แล้วนั่นเอง นะครับมีการตอกใบมานะครับงดงามมีอักขระเลขยันต์ นะครับนี่ สวยๆไม่คอนนะครับนี่ไม่คอนแข็งแรงนะครับยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับนี่ดูความคมยังไม่ได้รับเลยนะครับมีดหมอเป็นมหาปราบนะครับขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีไล่ผีไล่ปีศาจต่างๆนะครับนี่เป็นของมงคลนะครับควรมีไว้คู่บ้านคู่เรือนนะครับผมวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนบูชากันเอาราคาเพียงแค่เอาพันหกเท่านั้น นะครับมีดหมอขนาดเก้านิ้วไม่มีอีกแล้วนะครับผมนี่เอาเพียงแค่พันหกร้อยเท่านั้น นะครับนี่เรียกได้ว่าไม่มีอีกแล้วนะครับมีเพียงแค่เล่มเดียวเท่านั้นนะครับ นี่ อ่ามีดหมอของหลวงปู่มหาตุ่มนะครับผม รายการถัดไปมาชมเหรียญกันบ้าง เหรียญเสมาเรียกทรัพย์นะครับ เสมาเรียกทรัพย์ นี่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยหัวนี้นี่เป็นเนื้อสำริดนาดูน นี่นะครับเนื้อสำริดนาดูน เป็นลักษณะเนี่ยเหมือนกันกับเหรียญหล่อนะครับมาในกล่องกำมะหยี่สีเทาแบบนี้ นี่ นะครับเสมาเรียกทรัพย์นะครับนี่เป็นเสมาเขาเรียกว่าเสมาทรงน้ำเต้าแบบนี้ นะครับนี่ก็จะมีพระคาถาบูชามาให้นะครับเป็นใบฝอยเนี่ยเสมาเรียกทรัพย์มะอะอุสิวังพมมานะครับจิตตังมานิมานะครับ หลวงปู่มหาตุ่มวัดศรีวิชัยนะครับ นี่คือเหรียญที่ออกล่าสุดเลยนะครับของหลวงปู่ เป็นเนื้อสำริดนาดูนนะครับดูความงดงาม ต้องต้องส่องให้พี่ๆเพื่อนได้ชมแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตหากล้องนิดหนึ่งนะครับผม หลวงปู่เนี่ยท่านมีเหรียญไม่กี่รุ่นนะครับเหรียญของท่านเนี่ย นับได้เลยนะครับมีไม่ถึงสิบรุ่นนะครับนี่ดูความงดงาม นี่ ดูความสวยงามดูเข้มขลังนะครับ เป็นรูปหลวงปู่นะครับ คลองผ้าคลุมไหล่แบบนี้นะครับนั่งนับประคำนะครับประคำของหลวงปู่นี่ก็จะม้วนกันเป็นเลขแปดแบบนี้ นะครับนี่ เสมาเรียกทรัพย์นะครับ ด้านหลังเป็นยันนวภา นะครับยันนี้เนี่ยลงเนี่ยท่าน ท่านบอกว่าเจริญเจริญมากนะครับนี่เป็นยันนวภามหาสำเร็จ ก็จะมีโค้ดจีนนะครับสองโค้ดแบบนี้ เลข run number หนึ่งห้าห้า นะครับดูสีสันวันนะเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆบูชากันเอาเพียงแค่แปดร้อยถ้วน นะครับแปดร้อยถ้วนเพียงเท่านั้นนะครับเนื้อ สำริดนาดูนนะครับผมนี่ เนื้อสำริดนาดูนนะครับเป็นเนื้อสำริดในยุคพระธาตุนาดูนนั่นเองนะครับเก่ามากนะครับ รายการถัดไปนะครับมาชม กล่อง สีชมพูแบบนี้นะครับ นี่กล่องสีชมพูสีแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนลงยา นะครับนี่เนื้อมหาชนวนลงยา เลขเจ็ดศูนย์นะครับนี่ นี่เลขเจ็ดศูนย์ นะครับเนื้อชนวนลงยาแดง นี่ นะครับด้านบนมีพระคาถามะอะอุ นะครับ เป็นเสมารูปทรงไม่เหมือนใครนะครับเสมาเป็นเอกลักษณ์มากนะครับเสมาของหลวงปู่ ด้านหลัง นี่ นะครับด้านหลังเลขเจ็ดศูนย์นะครับนี่ก็จะมียันนวภา แล้วก็มีพระคาถานะครับมีมะ มองไม่ค่อยชัดนะครับมีพระคาถารองรับอยู่ด้านล่างนะครับนี่ มีอักษรจีนด้วยนะครับผมวันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนเพื่อนบูชากันเอาราคาเอาหกร้อยถ้วน นะครับนี่ เอาราคาเอาหกร้อยถ้วนเพียงเท่านั้นนะครับผม รายการถัดไปมาชม กล่องสีน้ำตาลแบบนี้ นะครับโอ้โหเนื้อนี่ต้องเป็นไม่เนื้อนวะก็เนื้อชนวนนะครับเนื้อลุ่งๆแบบนี้ อันนี้ไม่ได้บอกเนื้อไว้นะครับ อ่า ไม่นวะก็ชนวนนะครับผม นี่ลงยาแดงด้วยเลขห้าสามแปดนะครับหมดเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ทุกคนทุกท่านได้ชมไปพร้อมๆกัน นี่นะครับ หน้ากากเงินด้วยนะครับเหรียญนี้ งดงามจริงๆนะครับด้านหลังเนี่ยสีเหมือนปีกแมลงทับเลย นะครับลุงๆสวยๆแบบนี้ นะครับลงยาแดงขอบนะครับนี่เป็นขอบเงินแบบนี้นะครับ ขอบเงินหน้ากากเงิน นะครับเลขห้าสามแปดนะครับผม สวยๆจริงๆด้านหลังก็งดงามมากนะครับหลวงปู่มหาตุ่ม เตมิโยนะครับ รวยรวยรวยวัดศรีวิชัย ตำบลประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ ยันด้านหลังนี่เป็นยันนวภาที่เรียกได้ว่าลอกออกมาจากลายมือของหลวงปู่เลยนะครับนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนบูชากันเอาราคาเอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับงดงามจริงๆหน้ากากเงินนะครับนี่ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับเอาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญหลวงปู่พระมหาตุ่ม นะครับ รายการถัดไปมาชมพระผงกันบ้างพระผงเสือเรียกทรัพย์ นี่นะครับหลวงปู่มหาตุ่มปีหกแปดนะครับเป็นเนื้อผง ดำใบลานแบบนี้นะครับฝังตะกรุดเงินนะครับสร้างน้อยมากเป็นรายการ แบบเซอร์ไพรส์นะครับผมนี่ เป็นพระผงตะกรุดเงิน นะครับนี่เป็นหลวงปู่ทรงเสือแบบนี้นะครับมีปิดทองด้วยหนาๆแบบนี้นะครับเป็นพระรูปทรงแปดเหลี่ยมเลขสี่เจ็ดศูนย์ นะครับนี่เสือเรียกทรัพย์นะครับนี่ด้านหลังเป็นยันนวภา เนื้อผงพุทธคุณหายากมากนะครับนี่รายการนี้ วันนี้นำมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนๆเปิดแบ่งปันเอาราคาเอาเจ็ดร้อยห้าสิบเช่นกัน นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบเช่นกันนะครับผมกับเหรียญเมื่อกี้นะครับนี่ มีเพียงแค่องค์เดียวนะครับหลวงปู่มหาตุ่ม รายการถัดไปมาชม เนื้อทองแดงกันบ้างนะครับนี่เนื้อทองแดงมีมาแบ่งปันทั้งสิ้นเนี่ยสิบองค์ด้วยกันนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ อยากได้ของดีราคาถูกราคาไม่แรงนะครับผม ของดีราคาถูกราคาไม่แรงนะครับมีเนื้อทองแดง มาเป็นทองแดงรมดำนะครับนี่ทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยผิวเดิมๆนะครับ อ่าเป็นเหรียญรุ่นล่าสุดของหลวงปู่นี่แหละนะครับเสมาเรียกทรัพย์โอ้โหเลขแปดสี่กับเลขหกหกห้า นะครับเนื้อทองแดงเนี่ยเปิดแบ่งปันเอาราคา เอาสามร้อยถ้วนด้วยกันนะครับสามร้อยถ้วนราคาแบบเบาๆเลยนะครับเพราะจริงๆเนี่ยราคาจองก็สองร้อยนะครับรวมค่าส่งอีกนะครับผมอันนี้เนี่ยเอาสามร้อยถ้วนรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับผมนี่ อ่ามีมาแบ่งปันทั้งสิ้นเนี่ยสิบเหรียญด้วยกันนะครับผม มีมาแบ่งปันสิบเหรียญนะครับ อ่า มีมาแบ่งปันสิบเหรียญเดี๋ยวนำเหรียญต่างๆมาให้ชมกันบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับมีมาแบ่งปันสิบเหรียญสวยๆมีกล่องเดิมครบจากวัดทุกเหรียญนะครับนี่ อ่ารมดำใหม่ๆแบบนี้เลยยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับอันนี้เลขเก้าสี่นะครับมีเลขสวยอยู่ด้วยนะครับผม นี่ สี่สองสี่นะครับเลขหาบเงินหาบคำนะครับ สองสามสองโหเลขสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อ่า สองร้อยห้าสิบรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับผม นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันนะครับผม นะครับ รายการเมื่อกี้ อ่ามีเลขห้าสี่สามด้วยนะครับนี่ รายการ เจ็ดจุดเก้า เป็นเนื้อ นะครับ ทองทิพย์นี่เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาสวยๆแบบนี้นะครับลงยาฟ้าลงยาน้ำเงินตัดด้วยขอบเขียวแบบนี้ นะครับที่สำคัญเลยเลขเรียง นี่ห้าสี่สาม นะครับวันนี้นำมาแบ่งปันเอาราคาเอาเจ็ดร้อยห้าสิบเช่นกันนะครับเลขสวยๆแบบนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับเหรียญของหลวงปู่เนี่ยมีไม่กี่รุ่นนะครับเหรียญเนี่ยมีประมาณห้ารุ่นเพียงเท่านั้น นะครับด้วยพรรษาการแปดสิบแปดของหลวงปู่เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหมาออกพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ยช่วง อ่าช่วงท่านอายุแบบนะครับเยอะมากๆแล้วนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยหลวงปู่ท่านก็ทำแต่เครื่องรางนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหา นี่ นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยุค นะครับยุคหลังๆของหลวงปู่แล้วก็ว่าได้นะครับเพิ่งมีเหรียญเนี่ยไม่เกินห้ารุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลหลวงปู่เนี่ยเล่นหาง่าย นะครับเล่นหาง่ายไม่เยอะแน่นอนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปัน พี่ๆเพื่อนๆประมาณเท่านี้นะครับวันนี้ขอปิดท้ายด้วยเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่มหาศิลาแล้วกันนะครับเป็นเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงมาในเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้นะครับแต่เหรียญนี้เนี่ยไม่มีกล่องนะครับรับประกันแท้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี run number มีโค้ดชัดเจนนะครับผิวสวยๆ นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เลยเลี่ยม กรอบสวยๆแบบนี้ได้ไปเนี่ยขึ้นคอได้เลยนะครับผมนี่วันนี้เปิดแบ่งปันเอาราคาเอา นี่นะครับเอาราคาเอาเก้าร้อยถ้วนแล้วกันนะครับเอาเก้าร้อยถ้วนนะครับนี่ เก้าร้อยถ้วนเพียงเท่านั้นนะครับผมอ่า เหรียญสุดท้ายนะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอชนะจนก็มีพระเครื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับมาแบ่งปันให้เช่าบูชากัน นะครับมาปิดท้ายจริงๆแล้วคราวนี้มาชมเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่มหาตุ่มอันนี้นี่คือเหรียญรุ่นแรกฉลองโบสถ์นะครับปีหกหนึ่ง เนี่ยปีหกศูนย์นะครับนี่ปลูกเสกเก้าวันเก้าคืนแล้วก็ยังอยู่ที่วัดปลูกเสกมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับเป็นเนื้อทองแดงนี่รุ่นแรกนะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงรุ่นแรกของหลวงปู่เลยนะครับศักดิ์ศรีรุ่นแรกนะครับมีเหลือเพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้น นำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนบูชากันเอาแปดร้อยห้าสิบบาทเพียงเท่านั้น นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทเพียงเท่านั้นนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ครับถ้าสนใจรายการไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย นะครับผมวัตถุมงคลมีมากมายหลายรายการนะครับวันนี้ อ่าวันนี้ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ